คุณรู้หรือไม่ว่ามีตัวเลขก้อนมหาศาลกว่า สี่ แสนล้านบาท ถูกพูดถึงในโครงการโลกสีเขียวของไทย แต่ทุกวันนี้ยังไม่มีใครตอบได้แบบชัดๆว่า เงินก้อนนี้ถูกใช้ไปอย่างไร เกิดผลจริงไหม หรือบางส่วนหายไป นี่คือหนึ่งในคำถามที่ใหญ่ที่สุดของปีนี้ โครงการโลกสีเขียวคืออะไรทำไมต้องใช้เงินเยอะ ประเทศไทยตั้งเป้าลดคาร์บอน ปลูกป่า พลังงานสะอาด ยานยนต์ไฟฟ้า การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้เรียกง่ายๆว่าเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy โครงการแบบนี้ใช้เงินสูงมาก เพราะต้องเปลี่ยนเครื่องจักรทั้งระบบ สร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ทำวิจัยนวัตกรรม ปลูกป่าฟื้นฟูพื้นที่ขนาดใหญ่ สนับสนุนธุรกิจให้เปลี่ยนมาใช้พลังงานสะอาด และตัวเลขที่หลายหน่วยงานพูดตรงกันคือ ต้องใช้เงินประมาณ สี่แสนล้านบาท ปัญหาคือไม่มีใครบอกได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่ถูกใช้จริง กี่เปอร์เซ็นต์ได้ผลจริง และกี่เปอร์เซ็นต์ที่ตามรอยไม่ได้ทำไมมีคนสงสัยว่าเงินหาย รายงานไม่ตรงกัน บางหน่วยงานบอกเป็นงบลงทุน บางแห่งบอกว่าเป็นงบที่ต้องใช้ บางที่อ้างว่าเป็นคาร์บอนสี่แสนล้านตันทำให้ประชาชนงงว่าอะไรคือเงินอะไรคือคาร์บอน โปรเจกต์ปลูกป่าเท่ากับตรวจสอบยากที่สุด ปลูกที่ไหน ต้นรอดไหม อยู่ตรงไหน ไม่มีใครตามได้ทุกพื้นที่ แค่ถ่ายรูปตอนปลูกก็จบแล้วสำหรับหลายโครงการ งบวิจัยที่ปรึกษาเท่ากับช่องโหว่ชั้นดี บางโครงการใช้เงินเป็นร้อยล้าน แต่ผลลัพธ์คือไฟล์ พี ดี เอฟ หนึ่งฉบับ ไม่รู้ช่วยโลกได้แค่ไหน คาร์บอนเครดิตเท่ากับตลาดสีเขียวที่ล่อแหลม หลายประเทศเจอเครดิตปลอม เครดิตซ้ำซ้อน เครดิตที่อ้างว่าลดมลพิษ แต่จริงๆ ไม่ได้ลดเลย ไทยเองก็มีปัญหาแบบใกล้เคียงกัน ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามว่า เงินที่ควรจะช่วยโลกทำลายผลลัพธ์ดูไม่คุ้มกับเงินที่หายไป แล้วโลกดีขึ้นจริงไหม คนทั่วไปยังรู้สึกว่าอากาศแย่เหมือนเดิม มลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ยังทำลายปอด ค่าครองชีพยังเพิ่มขึ้น สินค้าสีเขียวแพงขึ้น พลังงานสะอาดเข้าไม่ถึงคนตัวเล็ก ในขณะที่งบโครงการสีเขียวเพิ่มขึ้น ทุกปี แต่ชีวิตคนธรรมดาไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ นั่นทำให้หลายคนถามว่า หรือเรากำลังเห็นแค่โครงการบนกระดาษมากกว่าโครงการที่เปลี่ยนชีวิตจริง แล้วเงินหายจริงไหม ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเงินหาย แต่สิ่งที่มีแน่ๆ คือ ไม่มีระบบติดตามผลที่โปร่งใส ประชาชนดูงบไม่ได้ อยากรู้ว่าต้นไม้ปลูกอยู่ตรงไหน ก็ไม่มีหลักฐานชัด อยากรู้ว่าคาร์บอนลดจริงไหม ก็ไม่มีตัวเลขงาง รายงานผลไม่เป็นภาษาชาวบ้าน ส่วนมากเป็นเอกสารราชการ คนทั่วไปอ่านแล้วไม่รู้ว่างบถูกใช้กับอะไร
โครงการกระจายหลายหน่วยงาน ยิ่งกระจายหายยิ่งตรวจยาก ยิ่งตรวจยาก ยิ่งมีคำถาม ดังนั้นถึงยังไม่มีคำว่าหายอย่างเป็นทางการ แต่คำว่าไม่ชัดเจนก็เลยพอที่ทำให้สงสัย โครงการโลกสีเขียวไม่ใช่เรื่องไร้ค่า มันสำคัญต่ออนาคตของประเทศ สำคัญต่อโลก และสำคัญต่อชีวิตลูกหลานเรา แต่ทั้งหมดนี้จะไม่มีความหมายเลยถ้าเงิน สี่แสนล้านบาท ถูกใช้โดยไม่มีความโปร่งใส ไม่มีผลลัพธ์ชัดเจน หรือกลายเป็นโอกาสของใครบางคนมากกว่าการช่วยลงทิ้ง วันนี้ไม่ได้มีคำตอบว่าเงินหาย แต่มีคำถามที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ว่า เงินถูกใช้คุ้มค่าจริง หรือเรากำลังเห็นแค่โครงการบนกระดาษมากกว่าโครงการที่เปลี่ยนชีวิตจริง